ขอโทษ คนเหนือ
นะคะ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะท่านรัตนาสงวนเสริมศรี ท่าน นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้สูงอายุไทยนะคะท่านวิวัฒน์ วิกรานตโนรส นะท่านนายกสมาคมกรีฑา ผู้สูงอายุไทยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เพิ่มศักดิ์สุริยะจันทร์ นะคะรวมถึงท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดราชบุรีค่ะท่านศรีนาถรุ่งจรุนนะคะและนอกเหนือจากนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการและรวมถึงผู้เข้าร่วมสำเร็จในครั้งนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่เราร่วมกันทำให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้นั้น บรรลุ ไปถึงเป้าหมายนะคะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็เหลืออีกวันพรุ่งนี้อีกครึ่งวันนะคะและเย็นนี้พวกเราก็จะเรียนเชิญทุกท่านค่ะได้ไปชมสวนเพราะว่ากีฬาไม่ได้ให้แค่เรื่องสุขภาพไม่ได้ให้แค่เรื่องทักษะหรือการพัฒนาในเรื่องของมาตรฐานของกีฬาเท่านั้นแต่ว่ายังได้ให้อะไรกับพวกเราอีกหลายอย่างนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันแลกประสบการณ์ดีๆระหว่างกันของแต่ละจังหวัดและมาก็ยังได้เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะได้การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและวันนี้บรรยากาศสวยๆริมแม่น้ำกกก็รอทุกท่านไปเยือนกันอยู่นะคะสวนสาธารณะหาดเชียงรายนะคะริมแม่น้ำมีทั้งภูเขาหินมีทั้งแม่น้ำกกและท่านจะได้เห็นบรรยากาศที่ย้อนหลังไปเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนั้นเต็มไปด้วยทะเลโคลนเพราะว่าจังหวัดเชียงรายของเราประสบอุทกภัยนะคะน้ำท่วมใหญ่ ที่สุดที่ถ้าหากว่าในรอบ100 ปีเรา ท่านอายุ100 ปีนี่ก็คงไม่เคยเจอมาก่อนนะคะก็ท่วมหนักมากๆพื้นที่ที่จัดงานประมาณ100 ไร่นะคะ100 กว่าไร่ก็เต็มไปด้วยโคลนทั้งสิ้นค่ะแต่วันนี้เราปรับเปลี่ยนโคลนในช่วงเวลาสั้นๆนะคะให้เป็นสวนดอกไม้ให้ท่านได้ สดชื่นก่อนที่จะกลับสู่ ที่พำนักของแต่ละท่านทั้งในประเทศต่างประเทศนะคะดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่ท่านมาเยือนเมืองเชียงรายของเราในครั้งนี้นั้นคงจะทำให้ทุกท่านนั้น ประสบความสุขแต่อย่างไรก็ตามนะคะมีความสำเร็จถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยดิฉันเชื่อมั่นนะคะว่าคงจะไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบเราก็จะมีขาดตกบกพร่องอีกหลายอย่างก็ขออนุญาตน้อมรับความขาดตกบกพร่องนั้นไว้ที่ตัวดิฉันเองในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงรายนะคะก็ต้องขออภัยทุกท่านถ้าหากว่าจะมีผิดพลาดบกพร่องอยู่บ้างนะคะแล้วก็อยากจะขออนุญาตถือโอกาสนี้ได้ส่งต่อประสบการณ์ดีๆนะคะให้กับจังหวัดเจ้าภาพซึ่งวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดราชบุรีท่านกรุณา ได้ให้เกียรตินะคะมาแถลงข่าวแล้วรวมถึงรับมอบธงกีฬาที่จะเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบคุณครับที่ ได้รับเกียรติจากทั้ง 4 ท่านที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ก็เป็นไปตามประเพณีปฏิบัติว่า ในครึ่งทางของการจัดการแข่งขันนั้น ก็คงจะได้มารับรู้ถึงสิ่งที่เป็นความยากลำบากของเจ้าภาพว่าได้ดูแลพวกเราอย่างไรนะแล้วก็จะได้รับทราบถึงในเรื่องของการเตรียมการของเจ้าภาพครั้งต่อไป นอกจากได้สัมผัสกับไอ้สิ่งที่เป็นความสำเร็จในการจัดการแข่งขันแล้ว สิ่งสำคัญนั้นก็คือบรรยากาศจากการที่ได้เข้าร่วม ในจังหวัดเชียงรายครั้งนี้นะว่าด้วยบรรยากาศที่เป็นมิตร แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดียิ่ง อย่างที่ท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดได้พูดไว้ว่า เรื่องของการจัดการแข่งขันนั้นไม่ใช่เพียงเพื่อพัฒนาเรื่องทักษะกีฬา หากแต่ยังเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้แก่ผู้สูงวัย ผมคิดว่านี่เป็นข้อเท็จจริงอันหนึ่งที่ได้เกิดขึ้นจากการจัดการแข่งขันกรีฑาสูงอายุครั้งที่ 29 ในครั้งนี้ เพราะว่าทุกท่านนะ มาสู่จังหวัดเชียงรายดูจะย้อนอายุกลับเป็นวัยหนุ่มนะแต่ละคนก็ได้ทุ่มเทกับการแข่งขัน แล้วก็ได้ซึมซับเรื่องบรรยากาศดีๆของจังหวัดเชียงรายอย่างดียิ่ง เพราะฉะนั้นก็ โอกาสนี้ใน นามของนักกีฬาทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทางท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย แล้วก็ภาคส่วนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้ง หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ได้ เสียสละนะแล้วก็ดูแลเรื่องของการจัดการแข่งขันเป็นอย่างดี ผมคิดว่าความสำเร็จการจัดการแข่งขัน แล้วก็การสร้างบรรยากาศดีๆเช่นนี้ ก็คงจะเป็นการสร้างความประทับใจให้กับนักกีฬาทุกคน แล้วก็คงจะพบเอาความทรงจำที่ดีๆ สร้างในเรื่องของศักยภาพของนักกีฬาเพื่อให้ทัดเทียมกับเรื่องขององค์กรกีฬาระหว่างประเทศ ก็มีโอกาสก็จะส่งนักกีฬาไปร่วมการชิงชัยระดับภูมิภาคเอเชียกับระดับโลกต่อไปนะครับ ไอ้สิ่งหนึ่งที่เราได้มีการมุ่งมั่นที่จะดำเนินการก็คือ เราได้ยึดมั่นในเรื่องของอุดมการณ์ขององค์กรกีฬาระหว่างประเทศที่ตอนนี้มีแนวคิดที่ว่าในเรื่องของกีฬามันอาจจะไม่เป็นประโยชน์ต่อในเรื่องของการเสริมสร้างเรื่องของคุณภาพชีวิต เพราะฉะนั้นเราเลยถือว่าในการสร้างโอกาสให้ประชาชนนั้น ได้มีโอกาสในการเล่นกีฬาต่อเนื่องตลอดชีวิต เพื่อคุณภาพชีวิต ซึ่งอันนี้เราก็พยายามยึดมั่นในส่วนนี้นะครับ แล้วเราก็ยังพยายามที่จะดำเนินการสิ่งนี้ต่อไปเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับพวกเรานะ สำหรับในปีหน้าต้องขอขอบคุณทางจังหวัดราชบุรีครับที่ ได้ให้เกียรติรับเป็นเจ้าภาพ จังหวัดราชบุรีก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะที่มีศักยภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับประเทศมา เป็นเวลาช้านานนะหลายๆรายการด้วยกัน จังหวัดราชบุรีนั้นเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเขตครั้งที่ 7 นะซึ่งก็หลายปีมาแล้วหลายสิบปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นนี่เป็นการที่จะบ่งบอกถึงในเรื่องของประสบการณ์ของการจัดการแข่งขัน แน่นอนที่สุดในเรื่องของกีฬาสูงอายุอาจจะเป็นระบบการแข่งขันที่แตกต่างกับเรื่องของกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ แต่ก็เป็นการที่จะต้องมีความร่วมมือในการที่จะนำประสบการณ์ดีๆให้แก่ผู้สูงอายุ
ราชบุรีมากันเป็นทีม เพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่เราจะรับเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกรีฑาสูงอายุชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ในครั้งถัดไปนะคะ วันนี้ วริษฐาสงวนเสริมศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านทิติรัตน์คำภาค่ะ ให้มาทำหน้าที่นี้มาประชาสัมพันธ์และเชิญชวนและแจ้งให้ พี่น้องนักกรีฑาสูงอายุได้รับทราบถึงความพร้อมของจังหวัดเชียงรายของจังหวัดราชบุรีในการเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปนะคะ มาพร้อมกับท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดราชบุรี และผอ.การกีฬาแห่งประเทศไทยราชบุรี ผอ.จางนะคะ ผอ.จาตุพัฒน์นะคะผอ.จาง ในปีหน้าที่ทุกท่านจะไป เยือนราชบุรีก็จะได้พบอย่างน้อยก็3ท่าน3คนนี้นะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะมีประสบการณ์ที่ราชบุรีเมื่อปีที่แล้ว นะคะ เราเป็น เจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว ต่อเนื่องจากกีฬาเยาวชนแห่งชาติเดือนมีนาคมปีที่แล้วเช่นกันนะคะ ก็เรียนว่าจังหวัดราชบุรีเองตามที่ท่านนายกกิตติมศักดิ์ ท่านวิวัฒน์ได้กล่าวไปนะคะว่าจังหวัดราชบุรีมีศักยภาพในเรื่องของความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬา อันนี้กีฬาเขตนี่ชื่อนานมากแล้วเนาะ ตอนนี้คือกีฬาแห่งชาตินะคะ ก็จากตอนนั้นมายุคปัจจุบันก็เป็นกีฬาเยาวชนและกีฬาผู้สูงอายุที่เราได้จัดไป นะคะ ก็กำลังสำคัญก็คือนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนี่เอง ที่จัดการแข่งขันนะคะ อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองคือสนามกีฬาจังหวัดนะคะที่เดิม นะคะ แล้วก็ท่านนายกสมาคมบอกว่าจะมีกีฬาประเภทหนึ่งนะคะ เดี๋ยวท่านจะเล่าให้ฟังอาจจะต้องไปจัดข้างนอก แต่ก็ไม่ไกลที่พักโรงแรมเนี่ยมีไม่น้อย จะส่วนหนึ่งก็จะไปกองกันอยู่ที่ทางโซนอำเภอสวนผึ้งคงเคยได้ยินนะคะ สวนผึ้งก็จะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของราชบุรีค่ะ นอกจากเรื่องที่พักก็จะมีเรื่องของการเตรียมการเรื่องอื่น โดยเฉพาะที่สำคัญยิ่งที่สุดนะคะ คือเรื่องของการเตรียมการด้านการแพทย์และสาธารณสุข นะคะ ระบบการแพทย์ที่จะรองรับเรานะคะ ก็จะเป็นไปตามมาตรฐาน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีได้ให้ความร่วมมือเป็นการอย่างดียิ่งในการจัดกิจกรรมทุกเรื่องนะคะ โดยเฉพาะกีฬาสำหรับผู้สูงอายุเมื่อปีที่แล้วก็เราเห็นความพร้อมในการเตรียมการของสาธารณสุขจังหวัดเรียบร้อยกันมาแล้วนะคะ
รอทีวีข้างหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอานะครับหนึ่งสองสาม ยิ้มหวานหวานครับหนึ่งสองสาม